เริ่มสวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาอยู่กับเกม
ไปด้วย
Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดเก้า มา ศูนย์จุดแปดจุดหนึ่ง ตอนเล่น Survival ภาคหนึ่งนั่นเองครับ คือคือจริงๆครับ ผมก็ เคยอยู่ในเซิร์ฟนี่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า วันนี้ครับ
ครั้งนี้เขาเป็นผู้บรรยาย
จะบ้า
และเล่น
อย่าพูดดิ อย่าพูดดิ ฉันพูดได้แค่คนเดียว เพราะฉะนั้นนะครับเขาก็เข้าไปในชั้นสองครับ เขาก็มีบ้านเยอะเหมือนกันนะ
นอนกันเถอะ
แล้วผมก็เลยสร้างบ้านที่เป็น glowstone แบบนี้ครับเพื่อแสงสว่างเยอะขึ้นครับ โลของเยอะทีเดียวเฮ้ย
ถ่ายมาทางนี้บ้างสิ
ไข่ โอเคครับ และนี่คือเครื่อง multiplayer อีกเครื่องหนึ่งครับ เขาก็มี diamond sword ครับ โอ้ เจ้านายครับ
นอนแล้วนะ
ช่างสุขใจจริงๆ บ้านของเขาสุดยอด
ไปหาเจ้าแกะละก่อน
แล้ววันนี้ครับผมก็จะมาบอกจะมาบอกสวนของเราเฮ้ย ไปสวนเราดิ ไปสวนเรา
สวนเหรอโอเคได้เลย
ไปสวน ไม่ โอ้ย มันจะมากไปแล้วนะดิฉันจะอ้อม และนี่ครับ โอ้ไม่
สวนมาตรงนี้นะคะ
ดิฉันจะขึ้นอ้อมไป และนี่ครับคือ
นี้สวนนี้คือสวนของเรา
สวนเราครับ ฟักทองไฟครับ ก็คือ แฮมโอวีนั่นเองครับ
อ้าวเราจะไปเยี่ยมเจ้าแกะยังไงดีนั้น
ฟักทองใส่ไฟครับ มันก็เรียกได้ว่ามันเหมือน Trick or Treat จริง
นี่เฮียแกะอยู่ไหน
ๆ นี่ครับอะไรไม่รู้
แล้วพวกนี้บ้านแกะแต่แกะยังไม่มา
แล้วก็เข้ามาที่ iPad ต่อไป
อุ้ยเจ้าแกะหาย
และนี่ครับโหย นี่ก็คือไดของเราครับ แต่ไม่รู้ว่าเราจะเจอ insect ยังไง ฉันไม่เข้าใจ นี่ครับ คือมันวันเวลานี่คือเวลามืดนะครับ ก็เลยไม่เห็นได้ชัดนะครับ
พวกเราน่าจะไปนอนกันก่อนนะ
มาใจห้าแล้วพวกเราก็เคยเล่นเกม Nether Leader ด้วยครับ Nether Leader ก็สนุกเหมือนกันไม่ใช่ย่อยนะครับ
สร้างวันละสามที่เนี่ย
โอ้สร้างวันละสามที่
สร้างไปแล้วสามที่ก็
เฮ้ย ไปเฮ้ยเฮ้ยสร้างไปสามที่แล้วเอ้ยทำไมไม่ไปตรงตรงทำไมไม่ไปลงเลยบ้านอะตรงใกล้ๆสระน้ำอะมันจะมีพอมันจะมีพอเท่าตรงนั้นอยู่อะมันจะ
บ้านมิน
ออโต้เหรอ
มี มันจะมีเออเดี๋ยวค่อยอ้อไปแล้วกันเอ้ยไม่ไม่ เนี่ยบ้านเราสุดยอดจริง
อุ้ยขึ้นบันได
มินยอด
ๆแล้วไม่รู้ว่าจะไปคาดแล้ววันไหนจะไปถ้ำอ่ะ
นาโอกิ
วันไหนจะไปถ้ำเล่นเกม
เออ
จริงๆสนุก
ไม่รู้สินะ แต่เรา
เออ
ฉันก็ไม่รู้เขานอนไปแล้วเขาก็นอนไปแล้วด้วยโอเค
กลับมาที่หอคอยกันเถอะ
ครับแล้วก็เปิดวีทิ้งไว้เนี่ยนะ
โอเค ปิดด้วยนะ
และจากนั้นครับก็ตื่นขึ้นมาแล้ว
นี่เร็วหน่อยสิ
เราจะไปไหนอ่ะฉันไม่รู้เหมือนกัน
ก็ฉันลงมาตรงบันไดด้านล่างแล้วเนี่ยมามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้ว
เดี๋ยววันนี้จะมาทำ Street Fighter กัน
เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งเกม Street Fighter คือเกมวิ่งหนีเนี่ยครับเขาใช้มาเล่นแข่งมาเล่นแข่งแข่งต่อแข่งเลยนะ มาเล่นแข่งต่อสู้กันดีกว่าครับใครที่ตายก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ คนแต่คนที่ คนที่ชนะนี่ต้องห้ามเก็บของมาเด็ดขาดเลยนะครับเพราะฉะนั้น เกมจึงยังไม่เริ่ม อ้าวพอ
เดี๋ยวนะ นี่ใครมีเลมอนมั่งเนี่ย
อะไรมีเมลอนเหรอเออตรงนั้นมีเมลอนน่ะ
ไหนเมลอน
<coughs> ก็อายุเขียวๆไง
เดี๋ยวจะเก็บ sapling ให้หมด ให้หมดจนหมดตัวเลย
แล้วไหนล่ะ อ๋อลูกโอ้เจอแอปเปิ้ลด้วยล่ะ
แล้วก็ผมคิดว่าผมคิดว่า Minecraft เนี่ยนะครับมันจะมีการปรากฏ
เจอแอปเปิ้ล
game mode ออกมาครับแต่ว่าผมอยากจะมี Minecraft ในแบบ game mode ครับผมอยากได้จริงๆ
เป็นไงสวัสดี
แล้วตอนหน้าก็ได้กัน
ลบโลกเก่า
เจอกันชาติหน้าแหละไอไอเกมเก่าเนี่ย
เจ้าหนูเป็นไง
เออ จริงๆนะเจอเกมเก่าชาติหน้า
แต่ว่าทำไมมัน
โอ้ยทำลายโอ้ยไม่ได้ไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยใช้วิธีการแบบนี้ใช้วิธีการแบบนี้ถ้าทำวิธีการแบบนี้มันจะไม่ได้ซีด
ทำไมเจ้าแกะมันลงหลุมของเรานะ
คงคงเจริญเติบโตไม่พอน่ะคงต้องไปที่อื่นแล้วมั้ง
อ๋อแล้วด้านมันตก นี่ไปสระน้ำที่เรา
เฮ้ยอย่าทำไม
ไปสระน้ำที่พวกเราสร้างที่มีที่กระโดดน้ำกันเถอะปะ
ไม่เข้าใจ อ้าวแล้วทำไมเขาต้องพูดแบบนี้ด้วยไม่เข้าใจ แล้วก็อ้อมไปที่คือแบบอ้อมไปที่เครื่อง iPhone ห้า นี่เขาก็ขึ้นไปอะไรไม่รู้ไม่เข้าใจเขาขึ้นไปหอคอยสูงครับ
วุ้ม
สรุปแล้วว่าเขาไปสระน้ำนั่นเองแล้วก็อ้อมมาอีกแล้ว
วุ้มวุ้ม
สรุปแล้วว่าคือ
มันอยู่
portal เอ้ย portal สวรรค์อยากไปอ่ะใส่น้ำลงไปไหมใส่น้ำไม่ได้ครับมันแย่
อยู่ไหน อะเฮียอยู่ไหนหรอ
โอ้โห ใส่น้ำเข้าไปมันก็ยังไม่ได้อ่ะ เอเธอร์ทำไมยังไปไม่ได้เว้ยก็ยังไม่มี ศูนย์จุดเก้าจุดศูนย์ ไงเอ๊ะจริงด้วย ยังไม่มี ศูนย์จุดเก้าจุดศูนย์ ก็ยังไปเอเธอร์ไม่ได้หรือที่เขาเรียกว่าไปสวรรค์เนเธอร์ ในเวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้าจุดศูนย์ สามารถไปได้โดยใช้ประตูเรียบร้อยครับ และนี่ครับเราก็มาที่อะไรไม่รู้
นั่นสินะ
เฮ้ยทำไมไม่ฆ่ากันเองล่ะทำไมไม่เล่นต่อสู้เล่นต่อสู้ไปเริ่มตั้งแต่ที่บ้านกันเฮ้ยไปเล่นวิ่งแข่งดีกว่าเล่นวิ่งแข่ง เฮ้ย เล่นวิ่งแข่งไปที่บ้านก่อนไปที่บ้านหรือเล่นวิ่งไล่จับก็ได้นะ
เล่นซ่อนหาดีกว่า
โอ้อู้
เฮ้ยมีไก่ก็มาในสระน้ำของเราอะ สระน้ำ
บอกแล้วครับว่า ศูนย์จุดเก้าจุดศูนย์ มันทำให้ดีที่สุด แต่เขาไม่เชื่อฟังเลย
โธ่
เย้ แล้วเขาก็ลอยไปเรียบร้อย
กานานา นานา
แล้วเขาก็ทำไม่ได้ มันไม่มีทางน้ำหรอก ก็เก็บไปแล้ว ทำไมไม่ไปแข่งทำไมไม่ไปแข่งแข่งวิ่งแข่งล่ะ
มี มีไก่อยู่ตรงนี้ด้วย
เฮ้ยทำไมไม่ไปแข่งวิ่งแข่งเดี๋ยวเผื่อมันจะสนุก
พี่อองไปทำไม
ทำไมไม่ไปเล่นวิ่งแข่งเล่า
ไม่จะเล่นซ่อนหา
เล่นวิ่งแข่งเล่นซ่อนหาเอาเล่นวิ่งแข่งดีกว่าเล่นวิ่งแข่ง
ซ่อนหา
เล่นวิ่งไล่จับ
ซ่อนหา
<laughs> ส่วนวันนี้ครับโอ้โหตลก
เอาล่ะ ไอ้ยาสิ
<coughs> ก็ยัง
มาเข้าสายเรา
ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับชาวไทยทุกท่าน อีกแล้วก็บอกแล้วไงว่ายังเป็น ศูนย์จุดแปดจุดหนึ่ง อัลฟาอยู่